สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ขอมารีวิวอาหารของโรงแรมแมริออทเมืองเออร์ไวน์รัฐแคลิฟอร์เนียหน่อยค่ะ ปกติเนี่ยจะไม่ค่อยรีวิวเรื่องอาหารโรงแรมนะคะ เพราะพวกเราเนี่ยเป็น member ของเครือแมริออทอยู่แล้วล่ะ ไม่ว่าจะไปรัฐไหนก็จะพักโรงแรมในเครือนี้นะคะ และอาหารเนี่ยส่วนใหญ่จะคล้ายๆกันเหมือนเดิมไม่มีอะไรน่าสนใจนะคะ แต่เมืองนี้นะคะ ประทับใจมากค่ะ อาหารเย็นเนี่ยเขาเสิร์ฟตั้งแต่ห้าโมงครึ่งถึงสี่ทุ่มนะคะ มีผักผลไม้เสิร์ฟทุกวันนะคะ ชีสต่างๆนะคะ และเมนูของเขาก็จะเปลี่ยนเรื่อยๆนะคะ พวกเราชอบมากเลยค่ะ โดยเฉพาะเมนูไก่อโดโบของฟิลิปปินส์นะคะ อร่อยมากนะคะ เป็นไก่อบที่รสชาติออกเปรี้ยวนิดนึง กินกับข้าวนี่แบบอร่อยเข้ากันได้ดีเลยนะคะ ถูกปากคนเอเชียอย่างพวกเราเลยค่ะ ส่วนอาหารเช้าหลักๆเนี่ย ก็จะมีขนมปัง มันฝรั่ง ไส้กรอกเจ เบคอน ไข่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเมนูที่ประจำเลยอะมีทุกวันนะคะ ก็ซอสพริก ซอสมะเขือเทศ น้ำผึ้ง แยมต่างๆเนี่ยก็จะใส่เป็นกระปุกกระปุกหยิบง่ายนะคะ น้ำก็หยิบฟรีได้ทั้งวันนะคะ มีชาด้วย มีซีเรียล มีนมนะคะ แล้วก็ขนมทานเล่นนะคะ ผลไม้นี่คือมีทั้งวันนะคะ ชาก็แล้วแต่ว่าเราจะเลือกนะคะ และกาแฟที่นี่เขาจะใช้ของ Starbucks นะคะ ส่วนระหว่างวันเนี่ยก็จะมีพวกขนมให้เราไปหยิบทานเล่นนะคะ ผลไม้นะคะสองทุ่มครึ่งเป็นต้นไปเนี่ยก็จะเริ่มมีขนมหวานให้อีกนะคะ ทุกอย่างหยิบฟรีหมดนะ มีแต่มุมนี้นะคะ มุมแอลกอฮอล์เนี่ย ถ้าสั่งก็ต้องไปลงชื่อห้องไว้ เขาจะมีการเรียกเก็บต่างหากนะ และห้องอาหารเนี่ยก็จะเปิดตลอดนะคะ เท่าที่พวกเราเข้าไปเนี่ยทุกช่วงเวลานะคะ เข้าไปได้หมดนะคะ จะไม่เหมือนเมืองอื่นเนี่ยเขาจะมีเวลาเปิดปิดด้วยนะคะ ส่วน facility อื่นๆเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้เลยค่ะ ห้องฟิตเนสเนี่ยก็มาเดินดูนะคะ ทีแรกก็ชวนกันว่าจะมาออกกำลังกายนะ รอบนี้เนี่ยเราต้องเริ่มออกกำลังกายแล้วล่ะนะคะ แต่พอสามีไปทำงานเสร็จนะแกเหนื่อยค่ะ แกก็นอนพักผ่อนไปนะคะ บอกให้เรารอเราก็รอนะคะ พอแกกลับมาแกบอกว่าเหนื่อย อ่า แล้วหลังจากนั้นพอพักผ่อนเสร็จเนี่ยแกก็ชวนเราไปกินข้าวนะ อันนี้แหละคือสาเหตุที่พวกเราอ้วนกันนะคะ อืม ส่วนรอบนี้นะพวกเราก็พักที่โรงแรมนี้ทั้งหมด ห้า วันนะคะ ได้วิวที่จอดรถนะคะ อันนี้ก็จะมองจากห้อง ห้องนอนนะคะ ล้อมรอบไปด้วยตึกสูงใหญ่นะคะ เพราะแถวนี้เนี่ยก็จะส่วนใหญ่จะเป็นสำนักงานนะคะ สามวันแรกที่เรามาถึงแคลิฟอร์เนียเนี่ยอากาศดีมากนะคะ วันแรก ยี่สิบสอง องศานะคะ วันที่สอง วันที่สามก็ยังดีอยู่นะคะ สามียังบอกเลยว่าเตรียมแขนสั้นมาก็พอนะ แต่พอวันที่สี่วันที่ห้าค่ะ ฝนตกทั้งวันนะคะ โดยเฉพาะขากลับเรานะคะ ฝนตกหนักมากนะคะ เท่าที่คุณสามีบอกเนี่ย เขาบอกว่าปกติคือที่นี่จะไม่ตกนะ นานๆทีปีหนนะคะ เจอพอดีนะ โอ้โห พวกเราต้องลุยฝนไปขึ้นรถนะคะ เอ้ย ชีวิตนะคะ ลมแรงมากเลยอะพอเรามาขึ้นรถกันแล้วนะคะ โอ้ย วันนี้อากาศฝนตกทั้งวันค่ะ ที่แคลิฟอร์เนียเนี่ย ลมแรงมากนะคะ ดูลม เอ้ย
<laughs>
<laughs> ลมแรง
He's like, who did I get stuck in the car with? That guy's weird.
Which one?
I don't know. Anyway.
Oh, there's a the way how they
Thank God we're not in a hurry.
Yes.
And as you can tell, people are highly prepared in Los Angeles for rain.
เตรียมตัวออกจากรถแล้วนะคะวันนั้นทีปีหนฝนจะตกนะ ต้อนรับพวกเราพอดีเลยค่ะ
Okay, so that was a five-day rental at uh, three fifty-six and you're paid.
Yep.